สถานการณ์ในเมียนมานับวันยิ่งระอุนะครับ เกิดการต่อสู้ทั่วทุกพื้นที่ทั่วทุกรัฐ ไม่ว่าจะเป็นฟากประชาชนกับทหาร และฟากกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์กับทหาร รวมไปถึงการต่อสู้ของชาติพันธุ์ด้วยกันเอง โดยการต่อสู้ของประชาชนนั้น ออกไปทางการซุ่มโจมตีในเมืองหลักๆนะครับ ในส่วนของทหารชาติพันธุ์นั้น เกิดการต่อสู้แย่งชิงพื้นที่และขยายอิทธิพล หรือเขตปกครองของตนเองนะครับ ทั้งการต่อสู้กับทหารพม่าและการต่อสู้กับชาติพันธุ์อื่นนะครับ วันนี้มาดูในรัฐฉานครับ ทหารปลดปล่อยแห่งชาติตะอางหรือปะหล่อง tnla บุกยึด7จังหวัดในรัฐฉานเหนือ เป็นเขตปกครองของตนเองครับ เดิมก็มีเขตของตนเองอยู่แล้วนะครับ แต่รักคงยังไม่พออยากได้เพิ่ม สร้างความไม่พอใจให้กับประชาชนชาวไทยใหญ่เป็นอย่างมาก และได้ส่งหนังสือคัดค้านไปยัง CRPH คณะกรรมการรัฐบาลเงา NUG แล้วนะครับ ทหารปะหล่อง tnla นั้น ถึงแม้จะไม่ใช่พันธมิตรที่เหนียวแน่นกับกองทัพพม่าอย่างเช่นกับกองทัพสหรัฐว้า แต่ก็มีการต่อสู้กับกองทัพไทยใหญ่ rcss อยู่เป็นประจำนะครับ มาดูประวัติของตะอางนิดหนึ่งครับ ตะอางหรือปะหล่องในประวัติศาสตร์พม่าได้ระบุไว้ว่าเป็นชนเผ่าดั้งเดิมที่อาศัยหนาแน่นอยู่บนภูเขาหรือบนที่สูงในเขตรัฐฉานนะครับ คนไทยใหญ่จะเรียกว่าหลอย หรือแปลเป็นไทยว่าคนดอยนั่นเองครับ
လမအိုင်ပလောမ်တိုင်ဟာရှိလာကဲတော့လာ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 ဒီနာပင်ကိုနာ เตะละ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 มาเลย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  Kerja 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 kerja.
这只个是多一带没得面咯，老是过是没得是面咯。